สวัสดีค่ะ อ่า น้องเติร์ดสวัสดีครับยัง น้องเติร์ดสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ นิ่งเลย ไม่สนใจเลย สนใจแต่ของเล่นอย่างเดียว วันนี้น้องอุ้มน้องเติร์ดมีอะไร
รถไฟ
มีรถไฟมาให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ โอเค น้องเติร์ดกับน้องอุ้มเปิดเลย เพื่อนๆพร้อมดูแล้วว่ารถไฟเรามีกี่ขบวนเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่า อ่า แกะเลย แกะช่วยกันแกะเร็วๆเร็วๆทุกคนอยากรอดูแล้วเนี่ย
เดา
ไหนไหนไหนโอ้รถไฟมีกี่ขบวน แม่นับก่อนเลยดีกว่าหนึ่งสองสามเว้ยทุกคนออกมาแล้วเว้ยพังปะน่ะ ตอนนี้ลูกอุ้มกับลูกเติร์ดก็ช่วยกันแกะออกมาแล้วเรามาต่อรางรถไฟกันเลยดีกว่า รางรถไฟครบหรือเปล่ามีกี่ชิ้นนับให้แม่ดูก่อนสิ มีแปดชิ้นอ่ะต่อเลยพี่อุ้มอ่ะพี่อุ้มกำลังต่อรางรถไฟนะน้องเติร์ดช่วยพี่อุ้มได้ไหมครับ พี่อุ้มต่อรางรถไฟแล้ว ต่อได้หรือเปล่า อันนี้มันไม่มีเงี้ยงอ่ะเหมือนเหมือนตัวเงี้ยงมันหายพี่อุ้มสงสัยต้องเราต้องไปเอาปอฟางมาผูกแล้วนะ อ่าพี่อุ้มกำลังจะเสร็จนะ อ่าใส่เลยอ่าดูสิรถไฟไปยัง เว้ย อุ้ยวิ่งอย่างไวเอ้ยน้องเตย <laughs> เอาใส่เร็วเอาใส่รางก่อนเร็วปิดทำไมอ่ะเอาโชว์ก่อนเร็วเร็วเร็วโชว์ก่อนเร็วเว้ยเอาใส่รางเลยรถไฟตกรางแล้วนะ รถไฟตกรางแล้วนะทุกคนเว้ย อุ้ยแรงมากเลย อุ้ยน้องเติร์ดตื่นเต้นอะไรอ่ะ เติร์ดตื่นเต้นอะไรอ่ะ
เอามาแล้ว
มาแล้วรถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักฉึกน้องบอกไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องเดาหมา
<laughs> ว้ายรถไฟ เดี๋ยวหนีบมือนะ อ่าเดี๋ยวรถไฟจะไปส่งของนั้นนะคะปูนปูน รถไฟจะออกสถานีแล้วนะ ขบวนเดียวไปตัวเดียวเลยอ่ะตัวอื่นมันไม่ยอมไปด้วยเลยอ่ะ ไปแล้ว ว้าย น้องเติร์ดทำรถไฟตกราง เดี๋ยวหนีบมือ เว้ย อ่ะคลิปนี้น้องอุ้มน้องเติร์ดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของน้องอุ้มน้องเติร์ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทำทำกระต่ายอย่างนี้ดิพี่อุ้มทำกระต่ายอย่างนี้สิกระต่าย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 อ่ะ <laughs>